เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2025 หัวข้อ ต้องมีอเดโบเยมากขึ้นหรือ ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ 5 ข้อที่ 16 16 ทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ 5 ข้อที่ 14 ถึง 16 14 ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ 15 เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น 16 ทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ เนื้อหา โลกต้องการคนหนุ่มสาวที่พร้อมจะทำสิ่งดีๆ และแสดงความกรุณา ลูกชายฝ่ายวิญญาณคนหนึ่งของผมในพระเจ้าเคยบอกผมว่า ถ้าเรามีคน100 คนอย่างศิษยาภิบาลอะเดโบเยในไนจีเรีย ประเทศจะเป็นประเทศที่ดีขึ้น ผมรู้สึกต้องสมถะมากขึ้น ต้องถ่อมตัวมากขึ้นเพราะอเดโบเย ไม่มีอะไรเลยหากไม่มีพระเจ้า ต่อมาผมเข้าใจว่าเขากำลังหมายถึงองค์กรการกุศลต่างๆ และองค์กรนอกภาครัฐ NGO ที่จัดตั้งขึ้นโดยคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส สนับสนุนการศึกษาของเด็ก ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดและโสเภณี ทั้งฝึกอบรมและเสริมศักยภาพให้กับผู้ว่างงาน ท่านที่รักของผม พระเจ้ากำลังมองหาพันธมิตรที่จะดำเนินตามแผนงานของพระองค์ในวาระสุดท้ายนี้ พระองค์ไม่ได้มองหาผู้ที่ทำดีต่อผู้อื่นเพื่อประชาสัมพันธ์บนโซเชียลมีเดีย แต่พระองค์กำลังมองหาพันธมิตรที่จะแสดงความรุ่งโรจน์ของพระองค์ผ่านการกระทำของพวกเขาในโลก ดังนั้น ท่านต้องใจกว้างและเต็มใจที่จะให้เงิน เสื้อผ้า หรือความรู้แก่ผู้ที่ขาดแคลนรอบตัวท่าน ร่วมมือกับพระเจ้าและให้ผู้คนรอบข้างท่านได้รับสิ่งดีๆจากท่าน แบบทดสอบ พระเยซูทรงกระตุ้นให้เราทำอะไรกับแสงสว่างของเราในฐานะคริสเตียน จุดดำเนินการ วันนี้เป็นวันเกิดของผม โปรดอธิษฐานเผื่อผมตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ